พี่แน็กมาแล้ว
อืม
ไม่ใช่
ใช่ พี่แน็กคะสวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยเราใส่เสื้อสีเดียวกันด้วยนะ
เอ้าค้าง
ค้าง
ค้างเลยมาถึงละค้าง
ค้างเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห หน้าตาน้องเต็มอิ่มมาก
สามสิบนะคะ ทำไมแสงมัน
พี่สามสิบเหรียญ
นวิทย์สวัสดีครับ
สามสิบเหรียญสามสิบเหรียญ
ทุกคนสู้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 
ขอบคุณฮะ
ใช่แล้วทำไมเดี๋ยวงงมากคิงขุงวงข่าวเรากลับมาอีกแล้วอะ
ไป
พี่ชาลองสวัสดีครับ
กองเชียร์ว่า
พี่โฟน
เพลงอะไรอะ
สวัสดีครับ
สู้ สู้ไม่สู้
สู้ ชมพูให้ถึงพันเร็วๆค่ะ
โอ้
พี่เอ๋ยสวัสดีครับโอเบบี้มาสามสิบมีไหมพี่เฮ เค้กเค้ก พี่เจดมียืมบอกเออ thank you
แล้วก็เกินด้วย
เออรีบก็รีบไง
อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่สมมาตร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วิทย์
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
มีแต่คนสวยๆอ่ะ
พี่อเล็กลองทำหนูสิเซียเซีย
อย่าพึ่งนะคะ
พี่ขุงขิง
พี่นายเข้ามาเล่นด้วยกัน
อ่ะพี่แนกพี่แนกเต้นกับน้องหน่อย
โอ้พี่หงผิง
แล้วเต้นเต้นกับพี่แนกด้วย
รู้จะ
เฮ้ยวันนี้ใครนัดแต่งตัวกันมาเนี่ย ไม่ผมงงแม่นี่มันเป็นสีเดียวกันเลยวะเนี่ย
สีขาวสีขาว
ดูดิ
คุมโทนขาวมาก นี่ดูดูดูเสื้อสิมีคำว่าลียาด้วย
เอาจริงตัวตัวจริงตัวจริงนะแน็กผอมลงเยอะบอกบอก เอฟ ซี หน่อยแต่ว่าดูในกล้องแล้วมันดูบวมไงไม่รู้
ดูเสื้อมีคำว่าลียาด้วย
เท่าเดิม เท่าเดิม
ที่ผมเหมือนกันเลย
สีเหมือนกันเลยค่ะ
หนูเข้มกว่า
อืม กินเยลลี่ไหม
ไม่เอามันเหมือนบวยพี่เล็ก
อ่า อร่อยจะตายนะกินร้อยอัน ไหน
สี่
โคบี้อะไรให้มันอยู่มั้งหรอ
ไม่รู้
เขากินปิ้งย่างค่ะ
ทุกคน
เอาแล้วยังไม่อยู่หรอ
ไม่อยู่หนูมาหาพี่ขุงขิง
พี่หงขิง
กินอะไรอะคะ
แบ่งพี่แอนนาด้วยพี่แน็ก
กินเพิ่มน้ำหนักเพราะว่าน้ำหนักมัน
แบ่งพี่แอนนาด้วยพี่แน็ก
ลงเยอะไปครับ
แบ่งพี่แอนนาด้วยค่ะ
เนี่ยพี่นะบอกว่าลดน้ำหนักอ่ะ
อันนี้อันนี้ให้พี่แอนนา
ลดไม่อยู่
สองอันเลย
ม
อืม เหนียว
หนูชอบเปิดเป็ด
เดี๋ยวเข้าไมค์หมดแล้ว อ่ะอันนี้แบ่งพี่แอนน่า
นี่ไงกินข้าวยัง
กินแล้ว
อืม
กินแล้วค่ะ
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไรคะ ยังไม่กิน
อืม
ไม่อร่อยอ่ะ อืมอร่อยมากเลยพี่แอนน่า
แม่ของ
อร่อยเนาะ
ที่หนูกินเหมือนบ๊วยเลยอ่ะ
อร่อยเนาะ
โอ้ยทำไมรัก ไม่ได้ยินสิ
หน้าคล้ายกันแบบเนี่ยเนี่ยดูดิ วันนี้สีผมน้องเข้มขึ้นไหมพี่คะพี่แน็ก
ปกติ
สีเดียวกัน
พี่หน้าสีผมอะไรคะ
เนี่ยพี่น้องสีเดียวกันเป๊ะเลยดูเด็ก
เฮ้ยทำไมสีผมเดียวกันหมดเลยอ่ะ
อืมสีเดียวกันเลย
อือ
เดียวกันเลย
นะเขาส่องกระจกกัน
หลบหลบให้พี่เขาหน่อย
อือดูแก้มตุย
กระจกบานใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าอยู่ตรงนู้นบอกว่ามาส่องกระจกตรงนี้
ๆเอาต่อไปเอ้ยมันสีเสื้อกางเกงเหมือนกันเลย
ทุกคนส่องกระจกหน่อยดูนะกระจกกระจกคือบานใหญ่มากตรงนี้
อืม
แต่มาส่งตรงนี้
ใช่แต่มาส่องตรงนี้
เพื่อนๆถามมีคนไปลอยกระทงด้วยหรือยังครับ
ไม่มีเลยค่ะ
หนูว่าพี่ เอฟ ซี ไม่ได้ถามนะพี่แน็กน่าจะแพ้เสียงในหัว
อืม พี่ถาม
ไหนอ๋อมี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 
ถาม
อืมอ๋อนึกว่า
ใส่ลายนะคะ
อ๋อ